โครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ มุ่งหวังที่จะช่วยเหลือให้เกษตรกรยากจนทั่วประเทศ ได้มีโคกระบือไว้ใช้งาน ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตทางการเกษตร อันช่วยให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น ปัจจุบันมีเกษตรกรสมาชิกได้รับความช่วยเหลือโคกระบือของโครงการ และยังเลี้ยงโคกระบืออยู่จำนวน 58,952 ราย จำนวนโคกระบือที่ให้บริการขณะนี้เป็นโค 35,524 ตัว กระบือ 24,571 ตัว รวมโคกระบือ 60,095 ตัว และยังมีเกษตรกรผู้สนใจแจ้งความจำนงเข้าร่วมโครงการอีกเป็นจำนวนมาก โครงการธนาคารโคกระบือ นอกจากจะให้ความช่วยเหลือแก่เกษตรกรเป็นรายบุคคลแล้ว กรมปศุสัตว์ได้แนะนำส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่มเกษตรกร เพื่อดำเนินงานในโครงการร่วมกัน ส่งเสริมให้เกิดความสามัคคี เกษตรกรร่วมกันดูแลทรัพยากรในชุมชน ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ก่อให้เกิดความยั่งยืนในการประกอบอาชีพ
การรวมกลุ่มเนี่ยนะครับมันจะทำให้เพื่อประโยชน์สำหรับการตัดสินใจเพื่อความยุติธรรมเพื่อทางเลือกที่ดีกว่าคราวนี้การที่เขารวมกลุ่มเนี่ยครับจะทำให้เขามีส่วนในการร่วมคิดร่วมทำร่วมแก้ไขปัญหาร่วมจัดสรรผลประโยชน์นะครับตรงนี้ก็จะทำให้โครงการนี้ดำเนินไปได้ผลประโยชน์มันก็จะเกิดขึ้นเยอะเนื่องจากว่ามีหลายส่วนที่จะได้ช่วยเข้ามาดูแล